วันนี้เราจะมากินต๊อกบกกีชีสยืด กับเบคอนกันครับ ไปกัน นี่นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoohShaBee ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับ ซึ่งเที่ยงคืนเป็นเวลาปกติที่ทุกคนจะต้องหิวข้าวกัน ถ้าทุกคนอยู่ถึงเที่ยงคืน แล้ววันนี้เราก็จะมากินต๊อกบกกีชีสยืดกัน โดยที่วันนี้มีอุปกรณ์ดังนี้ครับ มีต๊อกบกกีครับสำเร็จรูปครับรสพริกด้วย มีเบคอนด้วยครับ เราจะใส่เบคอนด้วยเพื่อความอิ่มหนำสำราญ แล้วก็มีชีสนะครับ อันนี้เป็นเชดด้าชีส ใส่เพื่อความยืด แล้วก็จะมีใส่ผักเติมเข้าไปนะครับ เป็นกิมจินะครับ ไปครับ ไปดูกันว่ากินยังไง แล้วต๊อกบกกีชีสนะครับ ปริมาณเยอะมากเลย เพราะว่าอันนี้คือ2ห่อนะครับเรามากิน กันเลยดีกว่า จากชีส นี่นะ ยืดไปไหม หลายนาทีอ่ะ หอมชีสมาก ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยเบคอนที่ใส่มาชิ้นใหญ่มาก อันนี้คือกิมจิผักกาดขาว เปรี้ยว ลองกิมจิกับชีส ว่าเปรี้ยวกับ หวานมันเป็นยังไง ยืดเกินไปเปล่า แม่ขายก็ไม่ปล่อยเอา มันเป็นต๊อกบกกีที่หลายรสชาติจังเลย มีชีสหวานมันหอม มีเบคอนหนึบๆหอมหอม หอมแบบหอมไหม้ๆ แล้วก็มีกิมจิแบบเปรี้ยวๆ แล้วน้ำซอสต๊อกบกกีก็เผ็ด เปรี้ยวและร้อน แต่ตรงชีสมันอร่อยจริงๆนะ แก้เลี่ยน กินนานๆมันก็เลี่ยนเหมือนกัน อ๋อนี่ กิมจิเส้นต๊อกชีสครบ3อย่าง 3อย่างนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เบคอนชิ้นใหญ่ มา คำสุดท้าย โอเคครับ หมดสักที กินนานมาก กินไปประมาณ 15 นาทีได้ครับ กว่าจะหมดอันเนี้ย แล้วก็สูตรนี้เราไปทำตามกันได้นะครับ มันก็อร่อยนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียอยู่ 2 อัน ก็คืออันแรกก็คือกิมจิที่ใส่ลงไปครับ มันเป็นกิมจิที่แบบเข้มข้นมากๆ มัน เปรี้ยวโดดมากเลย ถ้าจะกินกิมจิเปล่าๆ ผมว่าน่าจะใส่ให้น้อยกว่านี้ เมื่อกี้ใส่ไปหมดเลย 1 ถุง แล้วข้อที่2ก็คือเส้นต๊อกอะครับ เส้นต๊อกอะ คือแรกๆมันก็อร่อยครับ แต่ว่า พอนานๆเข้าอะ ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ พอมันนานๆเข้าอะ เราจะหมดแรงเคี้ยวครับ เพราะเส้นมันเหนียวมาก มันจะเหนื่อยทรมานในการกินนะ ถ้ามันเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นกินแต่พอดีครับ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบอย่าลืม ฝาก กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ บาย